ซ้ายมือของพวกเราคือคนยิ้มแบบ อดีต นะครับขวามือของพวกเราคือผู้ยิ้มแบบ ปัจจุบันอย่าลืมยิ้มให้สวยเหมือนเขา ทราบ อ่าวอคือไหว้ ไหว้พระ ไหว้ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้แบบคนสวยไหว้ ไหว้แบบเด็กทอคือ ทักทาย ทอทอทอ ทอทอทอ ทำทันที อ่านดังๆพร้อมกัน ครับอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะฉะนั้นถ้า เตรียมตัวกราบนะครับเตรียมตัวกราบลอง ปฏิบัตินะดูก่อนค่อยปฏิบัตินะครับอัญชลี วันทา แล้วก็ อภิวาท ครับอัญชลีวันทาอภิวาทเพราะฉะนั้น นะทำทันที ลองปฏิบัติดู อ่ะลอง ทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน เริ่ม ดังๆ อัญชลีวันทาอภิวาทอย่าลืมนะลูกนะไปที่ไหนก็ตามเวลาไหว้ไหว้พระไหว้ให้เป็นนะไหว้วิธีการไหว้มีอยู่ ไหว้พระราชาพระบรมฉายาลักษณ์ หรือว่าราชวงศ์ต่างๆนะครับวิธีการไหว้ นะ ไม่ว่าจะเป็น รัชกาลที่เท่าไหร่ก็ตามครับวิธีการไหว้ อัญชลีอยู่ปกติครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตวางไมค์ก่อนนิดหนึ่ง อัญชลีวันทา ถ้าหากไหว้ พระราชาพระบรมฉายาลักษณ์หรือราชวงศ์ต่างๆนะครับก็ต้องแหงนศีรษะขึ้นบนครับแต่ไหว้พระ นะครับไหว้พระอัญชลี วันทาเวลาวันทาให้น้อม ให้น้อมกายน้อมศีรษะลงนะครับวันทาไหว้พระ แล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่ทีนี้ หัวแม่มือจะอยู่อยู่ตรงระหว่างคิ้ว นะครับอันนี้ไหว้พระไหว้พระราชานะครับไหว้ราชวงศ์ต่างๆแต่ไหว้ผู้ใหญ่ทีนี้ไหว้ผู้ใหญ่อัญชลีวันทาน้อมศีรษะลงครับน้อมศีรษะลงไม่ไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาพ่อแม่คุณครูปู่ย่าตายายนะเวลาอัญชลีวันทาวันทามือ หัวแม่มือจะอยู่ปลายจมูก อย่าขึ้นไปอยู่ตรงระหว่างคิ้วนะครับอ้าวนั่งพับเพียบ นะแล้วทีนี้ไหว้ พี่ป้าไหว้พี่นะไหว้พี่เมื่อสักครู่ลุงป้านะอาไหว้ไปแล้วนะหัวแม่มือจะมาอยู่ตรงปลายจมูกแล้วก็ไหว้ผู้ไหว้พี่นะครับหรือเพื่อนไหว้เพื่อนน้องไหว้พี่นะครับน้องไหว้พี่พี่เพื่อน ไหว้เพื่อนอัญชลีวันทาหัวแม่มือจะมาอยู่ปลายคาง นะครับหัวแม่มือจะมาอยู่ปลายคางแล้วก็น้อมศีรษะลงครับแล้วก็ถ้าหากมี น้องมาไหว้เราเรารับไหว้ ต่างคนต่างมีพี่ป้านะอาต่างคนต่างมีน้องต่างคนต่างมีเพื่อน ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ ถ้าหากเรามีน้องมาไหว้เราพอ เขาไหว้นะครับเขาไหว้เราก็ยกมือขึ้นรับนะเด็กไหว้ผู้ใหญ่ไหว้พี่ป้านะอาไหว้พ่อแม่ไหว้คุณครูก็ตามคุณครูหรือว่า พี่รับน้องผู้ใหญ่รับไหว้เด็กนะครับ อัญชลีอยู่ตรงนี้วันทาวันทาก็อยู่ที่เดิมครับอยู่ตรงระหว่างอกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็โน้มศีรษะลง นะโน้มศีรษะลงนิดหน่อยครับอันนี้เรียกว่ารับไหว้เด็กนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับแล้ว นะวิธีการเข้าสู่ที่ประชุม ท่าทางอาการที่นั่งแล้วไม่สุภาพไม่สวยงามแล้วไม่ควรนั่ง ถ้าหากเรานั่งกับพื้นท่าทางที่ไม่ควรนั่งนั่งแบบ อ่านดังๆ ซกมกนั่งยังไงครับนั่งแบบซกมก โอ้โห นะนั่งแบบซกมกนะครับ นะไม่ใช่นั่งเฉพาะนั่งเท้าคางอย่างนี้นะครับบางคนนั่งไปนั่งมามือนะไปแคะ แคะขี้มูก ใช่ไหม แคะขี้มูกนะครับ แล้วก็มาล่อดีๆแล้วก็กระดีดใส่หลังเพื่อนระวังนะครับคนที่อยู่ข้างหน้าระวังคนข้างหลังก็ทำนะครับอันนี้นั่งแบบซกมกไม่ควรเลย ครับนั่งแบบคนที่สองนั่งแบบ นั่งแบบ หมดตูดนั่งยังไงเนาะนั่งแบบหมดตูด อาการท่าทางที่ไม่ควรนั่งครับ เหมือนกับได้ตังมาแล้วก็ไปซื้อกินหมดแล้วก็เห็นเพื่อนกินแล้วก็อยากกินกับเพื่อนครับนั่งง้อยเหมือนกับไม่มีอะไรอ่ะเลยอย่างนั้นครับเหมือนกับหมดอะไรในชีวิตครับ แล้วก็ นั่งแบบ เห็ดเน่าครับ เหมือนกับอมทุกข์มาทั้งโลกอย่างนั้นเลยครับ ใช่ไหม กอดเขาเหมือนกับจะปล่อยสารพิษออกมาให้เพื่อน ใช่ไหม อยู่ในที่ประชุมเวลาพระอาจารย์บรรยายอยู่เวลาครูบรรยายอยู่จะไปเข้าห้องน้ำก็ไม่กล้าอั้นไว้นานนะเหมือนเป็นอย่างนั้นเลยครับนะกอดเหมือนกับสั่งงันมกอย่างนั้นครับนะเห็ดเน่านั่งแบบ หอยป่วยนั่งยังไงหอยป่วย อ๋อนั่งแบบคนที่นะไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาทั้งคืนครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาการท่าทางที่ไม่ควรนั่งนั่งแบบ นั่งแบบ คนซกมกครับ และคนหมดตูดครับ นั่งแบบเห็ดเน่าไม่ควรนั่งครับ เข้าสู่ที่ประชุมไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมไหนก็ตามครับ นะไม่ว่าเราจะไปอยู่ในที่ประชุมไหนก็ตามเข้าสู่ในสังคมไหนก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมหรือว่าเข้าไปสู่ในสังคมใดก็ตามเราไม่ควรนั่งแบบอาการท่าทางเหล่านี้ครับนะนั่งแบบหอยขวดอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีแล้ววันหน้าก็จะดี เองนะครับ ประโยคข้างล่างเขาบอกว่า เห็นประโยคด้านล่างไหม ประโยคนี้ เขาบอกว่าปัจจุบันที่ฉันได้ดี เพราะ ฉันทำวันก่อนไว้ดี ปัจจุบันที่ฉันได้ดีเพราะฉันทำวันก่อนไว้ดีเพราะฉะนั้นอย่าลืมทำวันนี้ให้ดีแล้ววันหน้าจะดีเองนะครับในช่วงระยะเวลานี้พระอาจารย์ได้นำธรรมะในสิ่งเล็กๆน้อยๆมาให้พวกเราได้ดูได้ชมก็คงจะสมควรแก่เวลาเนาะเพราะว่าเวลามีน้อยใช้สอยเวลาอย่างประหยัดพระวิทยากรมาด้วยกันสามรูป นะครับเพราะว่าพระอาจารย์เองนะครับที่มาที่นี่ก็มาในนามของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อดีต ก็คือพระอาจารย์ได้ไปศึกษาเล่าเรียนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เมื่อปีที่แล้วพระอาจารย์ได้เป็นนายกองค์กรนิสิตก็เลยฮะท่านพระอาจารย์กิจฝ่ายกิจกรรมนิสิตพระครูวาปีจันทคุณได้นิมนต์ให้มาร่วมงานให้มาช่วยงานก็เลยมาเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราได้มาร่วมกันนะในนามของวัดอโศกวนาราม ด้วยที่มาช่วยงานณสถานที่ตรงนี้ท่านนิมนต์มาก็เลยได้มาเพราะฉะนั้นแล้วในท้ายที่สุดแห่งธรรมะนี้พระอาจารย์เอง ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยพร้อมทั้งคุณงามความดีคุณศีลคุณธรรมที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมา ขอจงเสด็จลงมาเป็นตบะเป็นเตชะเป็นพระบาปัจจัยหนุนนำพำส่งให้เราท่านทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้มีแต่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น ให้ทุกท่านพินโยสโมสร เจริญชาติศาสนาสถาพร เกียรติขจรหรือฟุ้งทั่วเมืองไทย แม้ทุกท่านปรารถนาสิ่งใดในความคิด จงสำเร็จดังเจตนาอย่าขัดสน แม้ภัยผ่านจะผ่านมาจราจน ให้ผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านเทอญ